สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่ง ในชื่อ Chinchatchat กับห้อง MGC นะครับ คราวนี้ตัวที่มาเล่นก็คือ Voilbear ครับอ๋อก่อนอื่นก็เปิดด้วย First Blood <coughs> ทักษะการเล่นตัวนี้ง่ายนิดเดียว วันนี้ผมจะมาสอนคลิปและทริคนิดหน่อย เอาเฮ้ยมัน teleport มาเฉยเลยเว้ย ศัตรูข้างหน้านี้ก็มีนิดาลีกับเออร์ดี้ไม่ใช่ตัวที่มันพ้นยากมากมายอะไร เพียงแค่หลบหอกมันดีๆแค่นั้นแล้วก็ลาดคีปให้แม่นๆชั่วเข้าให้ ชั่วเข้าให้ ชั่วเข้าให้ เพื่อนจ๋าเวล2บวกเลยนะจ๊ะ ตึงตึงตึงพี่หมีขอเวล2ก่อน จะลากมันฆ่าจะลากมันมาฆ่าข่มขืนชั่ว ชั่ว หลบหอกดีๆนะ ชึง ชั่ว ชั่วโดยที่ skill หนึ่งของพี่หมีของเราเนี่ยคือการฉุดกลับหลังนะครับคนที่โดนก็จะโดนฉุดกลับหลังออกมา ส่วน skill 2ก็คือตีครบ3ทีจะเพิ่ม Attack Speed แล้วก็มีการกัดเทพๆอีกหนึ่งทีเอาเวลาช็อตชาวบ้านผมพูดไปงั้นแหละ ว่าแล้วก็ เดี๋ยว บวกแป๊บนึง เดี๋ยว slow มันเข้าไปคีย์นึงเท่านั้นแหละบวกเลย เอาเลย เข้าแล้วนะครับพี่น้องกระทืบอีกหนึ่งทีปั๊บ บวกกันตรงๆนั่นแหละปั๊บ บ้าที่สุด กินยาปั๊บปั๊บ ในเมื่อเลือดน้อยลงนะครับ passive ของคุณหมีก็จะทำงานแต่ตอนนี้ยังไม่ทำงาน คือการ regen แบบเร็วๆ snare ตรงๆ ไม่ได้ไม่ทัน ตึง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  Oops Oh my god กับบางคนนะครับที่ชอบเล่นหมีเป็นแท้งสำหรับผมผมว่าแม่ง carry โคตรเทพเลย เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยครับใครก็ตามที่จะเล่นหมีแท้ง เรื่องของมึง ผมจะเล่น carry ตามนั้นครับ มาดูคลิปนี้ก็ทำใจไว้ซะ ตอนนี้เราก็ได้ skill 3มาแล้ว skill หมีกระทืบพื้นนะครับ เป็นการทำ slow เป็น damage รอบข้าง ใครที่โดนก็จะ slow ตามนั้น แต่ถ้าเกิดเป็น creep ก็จะ fear ตอนนี้ผมก็จะลงไป gank กลางนะครับ ตึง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 ทัศดินจ๋าฝรั่งสุดฉลาด อย่างน้อยก็ช่วยกูบวกนิดนึง โอ้ย fail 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 ให้ตายเถอะ เพราะเพื่อนแสนฉลาดจ๋ากรุณา อย่าดัน creep ได้ไหมจ๊ะ Don't push creep โอเค มันคงคิวได้เองแล้วล่ะ ผมคงต้องปล่อยมันตามเวรตามกรรม ไม่นะเลนล่างเกิดอะไรขึ้น เอือก ตอนนี้เราจะกลับขึ้นมา gank ที่เลนบน อย่าตัน creep เชียว อย่าตัน creep เชียว 5 4 3 2 อีกคือแซ่ เราคิวเองได้ ชัวเขาให้ เออดีจ๋า ไม่ยอมอยู่ให้กินเลยอ่ะ แงมแงมนี่แน่ สำหรับผมขอแนะนำให้อัพ skill 2เต็มก่อนนะครับ เพราะมันงับแรงโคตรโคตร โคตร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  damage นับจากตามจำนวน HP ที่เรามีอยู่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการกัด เอาเป็นว่าอัพเต็มก่อนดีที่สุดครับ เพราะว่ามันเพิ่ม Attack Speed ด้วย ตึม ตึมมันเหมือนเออร์ซ่าใน DotA แล้วก็งับแม่งกลับมาแดก ตัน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 รอเวลารอเวลา มันแหลมมาเมื่อไหร่ก็ฆ่ามัน อ้าวพัสดิน วอนเหรอจ๊ะ ได้เลย ชูวับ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  ชูวับชูวับโว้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 อ้าวฮุกขึ้นมาแล้ว ชวบเขาให้กระทืบพื้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไอ้กัดทีนึงฝากที่เหลือด้วยนะเพื่อนคือ อ้าวคัสดินโอ้โหสุดยอดจังหวะนี้ชื่อ passive หมีตะกี้ทำงานแล้วนะครับคือการ regen เลือดแบบ anti ของด็อกเตอร์มันโดใครที่ไม่เข้าใจก็ลองเล่นเกมดูหรือไม่ คลิปต่อๆไปผมอาจจะรีวิวตัวมันโดก็ได้เอาเป็นว่า regen เลือดครับ passive ตอนนี้เราก็ได้ ulti ของพี่หมีมาแล้ว นั่นก็คือหมัดสายฟ้าหมัดเทพเจ้าสายฟ้า เวลาตี creep ก็จะเกิดสายฟ้า ตีคนก็เกิดสายฟ้า ตียังไงก็เกิดสายฟ้า เจ็บปวด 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 ขอพูดตามตรง ลบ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 หอกอุ้ย oh my god ไม่โดน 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 ปลาใหม่นะจ๊ะ ชวบ ชูวบ ชูวบ ไม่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  สำหรับคนที่เคยเล่น .A มาก่อนนะครับ ก็เปรียบน้องหนูนิดตัวนี้ได้กับมิลาน่าเนาะ เพราะยิ่งปาไกลไม่ใช่สตันนานนะ ยิ่งแรง แรงโคตรๆ สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ subscribe มาก่อนหน้านี้แล้ว ขอขอบคุณจากใจจริง ผมซึ้งมากเลยอะ น้ำตาไหล โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว แล้วก็สำหรับคนที่เล่น LOL นะครับ ก็ทิ้งชื่อไว้ในนี่ละกัน คอมเมนต์ละกันเนาะ แล้วเดี๋ยว add ไปทีหลัง โอ้จ้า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 ไม่มีหอก ไม่มีหอก ไม่เอา ไม่เอา เจ็บ เจ็บ ตอนนี้ถ้าเกิดมีโอกาสผมอยากกระทืบพวกมันสักทีจัง Oops Oh my god my friend are you hurt Oh my god Oh my god โอ้เขาเรียกว่า <laughs> ลบลบเร็ว ลบลบลบ Oh yeah oh yeah oh yeah Oh my god อย่าทิ้งผมไว้คนเดียว <laughs> หนูนิดจ้องเล่นงานผมอยู่ สงสัยพี่หมีจะลำบากซะแล้ว งำงำป้อมจ๋า save my ass ลบอุ้ยจ้าจ้าจ้าไม่โดน เอาใหม่นะจ๊ะ เอาใหม่สิจ้าหนูนิด หนูนิด หนูนิดแว้นนะจ๊ะ หนูนิดแว้นนะจ๊ะ วัดจ้าจ้าจ้าน้องหมี อะไรจะบวกอ่ะ ตึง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 อยากจะบอกว่าจะบวกก็บวกได้ โอ้จ้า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 หอกน่ากลัวเหลือเกินอ่ะ เขากลัวหอกอะตัว ชุบ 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 สว่างจ้าเลยไม่มีไข่เลยบ้าเอ้ย ได้เวลากระตุกอาหารมากินแล้วนะจ๊ะ บวกมันเลยละกัน Bro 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 ไอ้บ้าจะหนีไปไหน โอ้ my god ฝากไว้ก่อนนะตืดตืด โอ้ยไม่น่าไปเหยียบกับดักเลยเจ็บอะเจ็บอะ ไม่ได้ออกของมานานแสนนานละ ถ้าได้กลับไปออกสักหน่อยแล้วก็สักหน่อยแล้วก็สักหน่อยแล้วก็ สักหน่อยแล้วก็ My God สวยงามมากเพื่อนผมขอตั้งชื่อตะกี้ว่า Lux Beam ให้ตายเถอะมันเท่มากเลยมันเหมือนเวลาอุลตร้าแมนชาร์จลำแสงก่อนปล่อยมันเท่เหลือเกินบาดใจ โอ้ my god สแนอย่างนั้นแหละกัดชากระมาตืบกระทืบสตีทีนึง โอ้ my god โอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดจริงๆมีเพื่อนร่วมทีมดีๆอย่างนี้ อุ่นใจ ก่อนต่อไปหน้าที่ของเราก็คือไถป้อมครับปึ๊บปึ๊บ วับฟับเฮ้ยใคร teleport มาว่าวิ่งแล้วครับตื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 บโอ้โหหนูนิดหวัดดีจ้ะ ขอบีกันตรงนี้เชียว สำหรับคนที่เพิ่ง มาส่องคลิปของผมนะครับคงตกใจว่ามึงไม่มีสกอร์มึงกลับบ้านได้ไงวะ ขอพูดตามตรงเลย LOL มันดีอย่างหนึ่งครับคือ มึงไม่ต้องมีสกอร์มึงก็กลับบ้านได้แต่มึงไม่มีไป warp แค่นั้นเอง โดยการกดตัว B ครับกดตัว B จะเป็นการ กลับบ้าน กลับบ้าน กดแล้วมันจะ recall ประมาณ8วินาทีแล้วคุณก็ได้กลับบ้านสมใจนะครับ แล้วเกมนี้มีพุ่มหญ้าเห็นไหมพุ่มนี่พุ่มหญ้าพุ่มหญ้า นี่เลยพุ่มหญ้า เวลาเข้าไปอยู่ข้างในแล้วมันจะ stealth เหมือน wind walk แต่ถ้าเกิดใครตามเขาพุ่มหญ้าไปแล้วก็มันจะเห็นชัดเจนชัดแจ๋ว ฮ่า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 หนูนิดจ๋าคิดถึงเสมอจุบจุบ จุบจุบ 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 จุบจุบโอเคหลบหอกดีๆนะจ๊ะ ไม้จิ้มฟันธรรมดาไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันธรรมดา ขว้างระเบิดไปแล้วอ้าวโอเคขว้างระเบิดไปแล้วไม่เห็นใครเลย โอ้ my god หลบได้ โอ้ยแหวนเหรอแหวนแหวนเหรอแหวนแหวนสแนปไม่โดนแล้วก็วิ่งแล้วครับตึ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 บ โอ้โหชื่อมันเท่มากเลยว่ะอินเดียนาโจนมึงเป็นนักล่าสมบัติไรสา ชวบชวบ ชวบชวบ ได้เวลาฮุกใครมาแดกแล้วเพื่อน กินข้าวแล้วยัง อ้าวเข้ามางี้ก็ตายดีวะ บวกเลยพี่น้อง ให้ตายเถอะ ตอนนี้ผมกะจะเล่น carry แท้ๆผมรู้สึกว่า ความห่างมัน <laughs> support ได้ kill อย่างเดียวเลย ผมควรจะร้องไห้ใช่ไหม นี่แน่ นี่แน่ ขอป้อมเหมือนแก เป็นของตอบแทนกลับไป นี่แน่ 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 แป๊ว เอ้ย ไม่ ตูมดิถึงจะเท่ นี่แน่ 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 เพื่อความสะใจนะครับ กัดคีป อ่ะ ไม่ทัน ไอ้เพื่อนเลว สำหรับคนที่มึงมาดูคลิป LOL ครั้งนี้แล้วไม่เคยเล่น LOL มาก่อนนะครับ ขอบอกตามตรงว่า ป่าแบบ .a เนี่ยคุณลืมไม่ได้เลยครับ เพราะป่านี้เกมนี้มันจะมี buff แดง เห็นไหม buff แดง แดงแจ๊ดเลย เวลาแดกมันนะครับ คุณก็จะได้ buff แดงติดตัวมา มันทำอะไรได้ ขอตอบเลยว่า slow และเพิ่ม damage เจ๋งโหกๆไม่อยากคุย ส่วนรายละเอียดหยุมหยิมอย่าไปคิดถึงมันครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าตี slow แล้วตีแรงขึ้นแค่นั้นแหละ จำแค่นี้ผมก็จำแค่นี้เหมือนกัน ช่างแม่ง เอาว่าได้แล้วดี อู้โอ้ยเหยียบกับดักแบบ โอเคครับ ถึงเวลาพี่หมีเรากลับบ้านเจ็บปวด ไอ้เหี้ยทีโม่ฝากไว้ก่อนเถอะมึงกด B กลับบ้านครับ เป็น concept ของเกม ฟับถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้สิ่งที่คุณต้องการก็คือ Infinity Edge นะครับ ดูหน้าของมันไว้ แถวบ้านเราเรียกว่า DY แต่เกมนี้มีแล้วไม่ตก แถมคีอีกนะฮะ เจ๋งสัสๆ มันเป็นคีใหญ่ผสมกับ DY อะไรเงี้ยนะครับ เท่จริงๆ ไม่อยากจะบอก คนมีก็เท่ คนถือก็เท่ คนโดนตียังเท่เลย พูดไปงั้นแหละ ไอคนโดนตียังไม่ชอบหรอก แม่งแรง อ้าวเวนเดินมาข้างล่างแล้ว แล้วเล่นมนต์ใครจะกันวะ ช่างแม่งใครจะสนว่ากูเดินมาครึ่งทางแล้วใช่ไหมทุกคนคิดอย่างผมใช่ไหมครับเอาชิบหายคาสดิน โอ๊ตชอบไม้จิ้มฟันมหาปลัยไม่โดน แต่อย่างน้อยขอป้อมแกเป็นของกำนันกลับบ้านหน่อยเถอะ สวาปาม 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 เรียบร้อย ไอ้ป้อมบนนะกูยกให้มึง ต่อไปนะครับ หน้าที่ของเราคือการเดินไปไถกลางงำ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 โดนหมีกินตับเจ็บปวดนะเพื่อนเฮ้ยนั่นมัน ปูนี่ว่างำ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 อุ๊ยโอ้ยใครวางกับดักไว้วะเห็นตัวหมดแล้วอายจังอายจังเลย นั่นละไอ้ปูนี่ว่าปูครับปูครับยินดีที่ได้รู้จัก กินปู ไอ้หาปู นิ่งๆเนี่ยไอ้สาดเฮ้ยเกิดใหม่กระทืบแม่ง นี่ฆ่าแม่ง ได้เวลาวิ่งนะครับวิ่งครับวิ่งครับไอ้ลูกทีมี่เง่าช่วยหน่อยสิเว้ยโอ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 ้ย passive regen ขอบใจมาก เอาละครับ ทุกวันนี้เราปลอดภัยได้ต้องขอขอบคุณ passive regen ของหมีไม่ใช่ Powerpuff Girl วาบกลับบ้านเรียบร้อยตะกี้เห็นไม้จิ้มฟันปะวะ โอเคต่อไปรองเท้าที่จะออกครับขอแนะนำรองเท้าวิ่ง5เวลาคุณไม่โดนเหี้ยอะไรตีคุณจะวิ่งเร็วมากบวกกับ skill หนึ่งของหมีทำให้เรา hook กลับมาข่มขืนได้ง่ายขึ้น หน้าที่ของหมีคืออะไรครับ hook กลับมาแล้ว rape แม่ง rape R A P E ออกเสียงชัดเจน rape แปลว่าข่มขืนชัดเจนครับชัดเจนหน้าที่ชัดเจนมีอย่างเดียว rape แม่งออกเสียงรอเรือโอเค หวัดดีแบรนด์ rape แม่งออกเสียงชัดเจน ช่างแม่งปล่อยไปก็ได้วะสงสารเถอะตะกี้ไม่น่าเหยียบกับดักแม่งเลยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ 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 มีอารวาสโอ้โหเห็ดอีกลูก ปวดตับ ไอห่าทีโม่ขอให้กูสัมผัส ร่างเล็กๆของมึงเมื่อไหร่กูจะฉีกให้เหมือนขนมเค้กเลยไอ้สัตว์อยู่ข้างล่างนี่เองวอนตีนสินะมึง หลายรอบแล้วเพื่อนจ๋าเฮลมี กูอยากกินทีโม่ ทีโม เองอ้าวเองรู้ได้ไงวะเฮ้ยรู้มาก hack map เห็ดอีกแล้วอ่ะ ยัดแค่บ้านมึงฟาร์มเห็ดไอสัตว์ โอ้ยปวดตับ ไอห่า ไอ้นิดาลีก็เหมือนกันถ้าเกิดกูได้สัมผัสร่างของมึงเมื่อไหร่มึงโดนฉีกเป็นชิ้นๆแน่ เอาละเวลามาถึงแล้ว คำว่าฆ่าแม่งเลย เป็นอย่างนี้นี่เอง เรียบร้อยโอเคพี่หมีไปแล้วจ้ะ ไอ้ห่า ปล่อยกูไปให้มันง่ายๆเหมือนเดิม โอ้ยเพื่อนมาแล้วต้องบวกเป็นโรคจิตโอ้ยชิบหาย อลังการไปไม่ชอบ นี่แหละวุ่นวายไงชอบกินแม่งโอ้ my god รอดไหมตู โอ้ยรอดได้ไงวะเนี่ยโอ้ my god ขอว่ากลับบ้านตรงนี้แหละเพื่อความเท่ ถึงบ้านแล้วจ้า เห็นไหมครับข้อดีของการบี ที่ไหนก็ได้สะดวกกระตายหา สำหรับผู้ที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ ขอบอกไว้อย่างหนึ่ง ถ้าไม่ใช่แท้งอย่าไปแหย่มป้อม ป้อมเกมนี้แม่งยิงแรงโคตรๆยิง stack อีกต่างหาก มึงบ้าปะเนี่ย โอเค creep อยู่อย่างนี้เยอะๆนะครับ กระทืบไปทีนึงเท่านั้นแหละ creep ตกใจ แล้วก็ไล่สอย ตึบ ตึบ เลนกลางเกิดอะไรขึ้น ต้องไปเยี่ยมไหมเนี่ย แมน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  หมีวิ่งมาด้วยความเร็วสูงครับ ตอนนี้หมีวิ่งเข้าไปแล้ว ถ้าเกิดไม่เจอเห็ดทีโม่เฮียนี่ตายแน่ ตอนนี้มันเพิ่งปักเห็ดเอาไว้ เห็ดก็ยังไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นมึงโดนกูข่มขืนซะไอ้เฮียทีโม่ นี่แน่ นี่แน่ กัดแม่งเลยงำอ้าว มึงเกิดใหม่ได้ไงวะ ไอสัตว์ทีโม่ มึงวันตีวันตีจัดให้ จัดให้ กูยอมตายเพื่อแลกกับข้ามึงนั่นแหละไอ้ห่า อ้าว ความบ้าของผมก่อให้เกิดมรณภาพ ตายไวจริงกู น่าเสียดาย แต่อย่างน้อยกูก็ได้ทีโม่สบายใจแล้วชาตินี้ มึงเอาเห็ดให้กูกินตั้งนาน หัวเสียว่ะ อ๋อก็สำหรับคนที่เล่นกับผมนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยที่ผมเป็นพวกบ้าๆบอๆ แต่ก็ผมก็มั่นใจนะครับ ว่าฝีมือผมก็ไม่ได้บ้าๆบอๆอย่างคำพูดของผม เปี้ยงเอาไว้ โอ้โห ลักซ์บีมอีกแล้ว โอ้โห สวยงาม สวยงามจริงๆ นานๆทีจะเจอเพื่อนร่วมทีมดีๆ ทุกคนก็รู้ครับเวลาเล่นฮอน LL.A ก็ได้ ถ้าเกิดเล่นเซิร์ฟอินเตอร์นะ ทุกคนก็จะรู้ว่าฝรั่งกากแม่งเยอะชิบหายเลย แต่ถ้าเกิดเรามีเพื่อนร่วมทีมดีๆอย่างน้องลักซ์ สวยงาม อย่างนี้นะครับ ก็จำไว้เลยว่ามึงชนะแน่ เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง ยืดอกได้เลยว่าเพื่อนกูเก่ง อ่ะนะฆ่าแม่งเลย นี่ เรียบร้อย ขอบคุณพี่หมีของเรา งำ ง่ำ อ้าว ไอทีโมแม่งปักเห็ดอีกแล้ว ไม่นะ วืด ทีโมแม่งเกือบตายเอง อินเดียนาโจน ทำดีๆหน่อยเซ ได้เวลากระทืบป้อมแม่ง เรียบร้อย ต่อไปคนที่จะโดนกระทืบคือไอเออร์ดี้ ไอหมีแสบ มึงทำไว้ตอนต้นเกม เออร์ดี้อยู่ไหน เออร์ดี้อยู่ไหน อ้าว อ้าว เฮ้ย เออร์ดี้ ไอหมีบ้า เจอเลย นี่นะ ไอเลว ไอเลว ขอกินแม่งหน่อย กิน งำ อร่อยเหาะไปเลย โดบัฟฟ้า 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 รักซื้อ เอาไปเลย จะนกให้ ไอ้คัสดิน กูไม่ได้ให้มึงสักประโยคเดียว เฮ้ย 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 รอเข้าป่าไปแล้ว รอเวลา รอเวลา รอเวลานะครับ วิ่งเข้ามาตรงนี้ วับ ไม่เจอตัวเหี้ยอะไร แล้ววิ่งมาตรงนี้อีกวับหนึ่ง ไม่เจอตัวเหี้ยอะไร ได้เวลารอบสังหาร ไม่มีใครเห็นกูใช่ไหมไม่มีใครเห็นกูนะ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีนะไม่มีฆ่าแม่งเลยนี่แหละลักซ์จัง อ้าว บาอุบา อุบา ไอ้บ้าไอ้ทีมาช้า ไม่นะลักซ์บีมมืดหน้าแตกอีกแล้วกูไอ้ทีโม่มันจะบวกเหรอ ทุกคนหนีเร็วอินเดียนาโจนตายแล้ว พระเอกตายแล้วตัวประกอบจะอยู่ยังไง <sighs> กดวีกลับบ้าน โหแม่งออกกลางชิบหาย ไอ้ห่านี่ โอ้ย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 เป่าตะแรงเฮีย ครึ่งหลอดใครก็ได้มาช่วยกูที ขอกลับบ้านก่อนแล้วตอนนี้โอ้ my god ทำไมทีมกูมันเกิดกันจัง ได้ Infinity Edge เรียบร้อยแล้วครับ ขอบอกไว้เลยว่าไอ้พวกที่เป็นศัตรูกับผมเนี่ยมึงสั่งเสียยัง เอาละครับเพื่อประกาศความเก่าก็จะวิ่งเข้าไปในเลนกลางไปลากตัวเหี้ยและตัวมาข่มขืนเพื่อความสนุกสนานของตัวผมเอง ทำเพลงไป งั้นหนูนิดเป็นเหยื่อสังเวยพี่นะน้อง สวยนะจ๊ะ เอาละหนูนิดล้ำหน้ากินหนูนิด ไอ้บ้าไอ้ทีโม่ตากูบอดเลย กูสัญญากูจะกลับมาเอาคืน อ้าวข้างล่างโอ้ my god หายไปแล้วเฮ้ยทีโม่ งัดไม่ทัน ข้ามแม่งตรงนี้แหละกระทืบ ตึบเรียบร้อยเราต้องหนีอีกทางนึงแล้วล่ะ อุ้ย วงแหวนเวทไฟมาจากไหนวะ